นี่วันที่สองแล้วทุกคนวันนี้พี่เทิดไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มแล้ว ลากมาเมื่อวาน ยังไม่ได้ลงแว็กเรือเลย ยังไม่ได้ปัดงงปัดเงาเลยอ่ะ ก็นี่แหละพี่เทิดก็ต้องมานั่งทำเองแหละ
ได้เลยนะคะ เสาสวยอยู่ตรงนี้นะคะมาบริการได้ที่บริษัทของมาลี
โอเค วันที่สองนะฮะ เมื่อกี้ไปปัดเงาเรือมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีผู้ช่วยมาคนหนึ่งก็คืออ้าคุณยาดา เราให้คุณยาดาเนี่ยลงเรือตะพงภาวนามานะ เพื่อมาลองแอร์แล้วก็ลองลำโพง แอร์เย็นมากนะ แอร์เย็นนะ เราดูว่าแอร์ตัวนี้มันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูก่อนแสงเข้าแป๊บนึงอ่ะโอเค นี่แล้วติดฟิล์มกันแสงทั้งลำนะทุกคน เราก็อยู่ในเรือกันดูลมแอร์ดิอย่างกับพายุนะฮะแล้วก็คุณพงษ์เขาบอกว่าพี่เทิดผมอยากได้แอร์เย็นเพลงเพราะเปิดเพลงหน่อยวิจดาอ๋อมีลำโพงข้างนอกด้วยนะเอออย่าไปเปิดนานติดลิขสิทธิ์และเดี๋ยวออกไป test กัน
รู้เว้ยเดี๋ยว
ใหญ่ๆวะ
นี่ครับอยู่เจ้าพระยากับน้องๆ
ใหญ่ๆวะ
อยากลงควัดเลย
เอาว่าเมื่อกันเขาว่าน้องไปแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวกูซับไว้
ไอ้นี่วิ่งท่ามตัวตามน้ำไหมวะวิ่งชวนน้ำไหมนี่
ฮะ
วิ่งตาม
วิ่งชวน
อะไรนะ
ขนาดรถไปเนี้ยวิ่งตาม
เรียนล่าง
นี่น้องอิดขับนะครับไปอิดไปเลยห้าพัน
ลองด้วย
เอาลอยเลย
มีร้อยเหรอ มีร้อยเดียวได้เลย
เธอเบียดไปทางขวาหน่อยสิ <laughs> โดนเออเบียดไปทางขวาหน่อยอ่าพอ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 ตรงโอเคสวยงามเธอเร่งอีกได้เปล่า
อะไรนะครับ
รอบเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มห้าเป็นสองครับ
อ่าโอเคได้
อีกร้อยเจ็ดเจ็ดได้ไหนบอลบอกยกทีมเข้าไม่เหลือเลยเข้าครับเรือ
ไปเรื่องอะไรพี่น้อง
ร้อยเลยน้ำปลากันเตะโกเขา
อันนี้คัน
ไอ้นี่ใบจักรเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้เลย จับมือสองมาจับมือสองมาได้แล้วก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
ใบจักรนักได้ป่ะ อ่ะใบจักร
อิดเลี้ยวเลย เบาเบาเบาก่อนยกยกหน่อยยกแล้วก็เลี้ยว ระวังเทอ่ะเร่งเร่งอย่าผ่อนเร่งเร่งไว้ เร่งไว้เออพอคืน โอเค
โลแต่ว่าคนนี้แต่ว่าพ่อที่ต้อง
นี่เราควันมานี่
ฮะ
ควัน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 อะไรเนี่ย
เรือตัวนี้มันห้ามผ่อนนะเวลาเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ให้เร่งสู้เลย ผ่อนแล้วแม่งเท งงไหม อ่าโอเค นี่สบายเลยกูได้กัปตันมาขับให้แล้วกูได้ <laughs> ยิ้มเลย ตอนแรกกังวลไอ้ห่ากูเอาโดรนมาแล้วใครจะขับวะ
เหยียบกาวว่าเลยลูกคือเหยียบกาวว่าแต่ว่าเหยียบกาวว่าอย่าเอิญ
เรื่องอะไร นี่เลยวันนี้เราโอ้โหที่เขาเซ็ตมาโอ้ย
เหยียบกาวว่าอย่าเอิญนี่
ขนาดเราพาพันนี่นะ
เออเราเรา
ไปจักรกันสักนิด
ฮะ
ไปจักรกัน
เหยียบกาวว่าแต่ว่า
นู่นู่นู่เหยียบก้าวหนักเลย
ไม่เออเรือไม่ได้
เหยียบก้าวแย่เหยียบก้าวแต่แล้ว
เดี๋ยวพอแซงอันนี้อีก วนรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ไปไปถึงหน้าริเวอร์เดลอะแล้วค่อยไปวน
ได้ครับ
เลี้ยวแบบเท่ๆเลยนะ โอเค วันนี้วันที่สามนะครับมีแนวร่วมมาแล้ว พี่โอ โอซีแมนแล้วก็พาน้องริทมาด้วยนะฮะวันนี้เราจะมาปัดเงาเรือเมื่อวานปัดเงาไปแล้วโคตรเหนื่อยเลย ร้อนอะมันร้อนไม่ใช่อะไรหรอกผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวเอาพี่โอกับไอ้น้องริทเนี่ยมาช่วยปัดเงา แล้วไปเติมน้ำมันเรือพอเติมน้ำมันเรือเสร็จจะออกไปแว้นกันดีกว่า
ได้
เออเดี๋ยวให้ให้ริทก็ปัดเงาก่อน นี่ พอเมื่อวานเนี่ยบอกว่าอยู่คนเดียวโพสต์ เฟซบุ๊ก นี่คุณสุรศักดิ์กับแฟนมาจ้า บอกมาช่วยเป็นเด็กเรือ เออแต่ปีที่แล้วเราเอาเรือเข้ามาไง แล้วเราแว้นเรือเขาสะเพลินเลย ปีนี้ก็เป็นของคุณพงษ์คุณพงษ์โดนไป
ให้ gift voucher
เดินงานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เพิ่งมาครับเพิ่งมาถึง
เพิ่งมาใช่ไหมคนมาดูเลย มามามาทุกคน
ที่ดินจัดสรร
นี่เมื่อกี้หลอกหมอโอ ตัวแทนฮอนเด็กแล้วก็ซูซูกิ แล้วก็ให้พี่เด่นมาช่วยยกกันเนี่ยเนี่ยพี่โอเดินไปแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนมาช่วยยกน้ำมันร้อยลิตรของพี่เทิดหมดเลย คือ เมื่อวานนะแอคไง ลงเรือใหม่ๆโห คนมองเต็มกูเติมน้ำมันที่มารีนาเลยจ้า สบายๆลิตรละห้าสิบเอ็ดจุดกว่า
เอาแล้วเท่าไหร่สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
อ่ะอันนี้สามสิบหก
เท่าไหร่ที่หก
อันนี้ลิตรละสามสิบหกก็โอ้ยเราก็อยากเติมที่นี่แหละ แต่แบบ เงินในกระเป๋าเรียกร้องอ่ะ
นี่เขาไปสองรอบมันเนี่ยใจดีมากเลย
อ่า เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จเดี๋ยว
ไฮบิดแคท
ให้ให้ให้แฟนพี่เด่นไปแว้นเรือเราดีกว่า
ให้บิดแคท
เออ ออกมาทดสอบกับพี่เด่นแล้วก็แฟนเขานะครับแน่แฟนพี่เด่นขับเรืออยู่ นี่ <laughs> เก่งๆนิดนึง คือ ยู เอฟ โอ นี่มัน high performance นิดนึงไงมันต้องมีเทคนิคเยอะหน่อย นะเทคนิคเยอะหน่อย เดี๋ยวให้แกขับแล้วเราเดินเลย <laughs> เรานี่ที่เดินเดินเลย เออ แน่ เห็นไหม ยู เอฟ โอ แน่ คือตอนวิ่งอะแข่งน้ำอยู่แล้ว สบาย เห็นไหมเดินไปเดินมา แน่ <laughs> กลับเลย อ่ะห้าโมงเย็นละ ถึงทีพวกเรา อยู่กับเรือแล้วก็ต้องออกไปกับเรือเลยนะมานั่งที่บูธทำไม ถูกว่าพี่โอ
นี่เดินเดินเหมือนนักบินกำลังจะไปบินเลยนะฮะ
เออ เออพอดี แอร์ในเรือแบตหมด <laughs> ลงมาเอาสายไฟด้วย นี่ครับพาน้องฤทธิ์มาด้วยนะครับ น้องฤทธิ์เด็กปั้นของเรา เดี๋ยวเรา วันนี้พี่ยุทธก็มาพี่ยุทธพระรามสามแล้วก็ เอ่อพี่เด่นอีกตามเคย แล้วก็เดี๋ยวเรา ออกไปกลางทะเลไอ้กลางแม่น้ำกันดีกว่า นะชินแล้วกลางทะเลเนี่ย นี่นี่นี่บูธพี่หมูพี่หมู เห็นไหม ฮัลโหลคุณพี่หมู สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ นี่พี่หมูพี่หมูน้องพี่บุญ ฮัลโหลอเล็กซ์ so we gonna go out นะ yeah สี่พันห้าเลยพี่โอ นี่นะครับวันนี้วันที่สามในการลองเรือนะครับมีสมาชิกมาลองเรือด้วยแล้ว เออ เร็วหน่อยได้พี่โออีกหน่อยได้ เร่งอีกได้ โอเคเมื่อกี้ไปลองเรือมากับคุณบลูแล้วก็ครอบครัวคุณบลูนี้คราวที่แล้วก็มานะ เออแล้วคุณบลูก็มาแต่รอบนี้ค่ะคุณบลูเขาเอาครอบครัวลูกมาด้วยแล้วก็ภรรยามาด้วย วันนี้เป็นวันที่สามเนาะ
ใช่ครับ
พี่โอก็มาสมทบข้างหลังนู่นทีมยันมาสุพรรณนะจ๊ะนี่ ทีมยันมาสุพรรณมาจากซูซูกิมาจากซูซูกิแล้วเดี๋ยววันที่สี่พรุ่งนี้เรามีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกก็ว่ากันอีกทีเดี๋ยววันนี้เราขึ้นไปดิ้งแดงดังแล้วเอาลงมาดื่มที่นี่กันดีกว่านะ โอเคผ่านไปหนึ่งวันเย้ เดี๋ยวพี่เด่น เย่หน่อย เย้ เย้